สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Sakuya Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็น episode พิเศษนะครับ ที่ผมจะมารีวิว Beyblade สุด rare สุดแกร่งนะครับ ที่ผมเพิ่งได้มานะครับ นั่นก็คือ Aero Pegasus นั่นเองครับ ถามว่าตัวนี้ได้มายังไงนะครับ ไม่ได้มาจากการซื้อของคนอื่นที่เขาได้มานะครับ แต่เป็นการที่ผมไปกดแอป Beyblade แล้วจับฉลากได้ Aero Pegasus เลยฝากเขาหิ้วมานั่นเองครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาทำรีวิวสั้นๆเนาะแต่อาจจะไม่มีคลิปชน Beyblade นะครับด้วย Aero นะครับเพราะผมคิดว่าผมจะเอามาตั้งโชว์มากกว่านะครับเดี๋ยวสีถลอก <laughs> เดี๋ยวผมว่าถ้าอยากเห็นคลิปโชว์ยังไงเดี๋ยวในอนาคตผมจะซื้อ Aero Pegasus แบบมือสองมาเล่นนะครับแต่ตอนนี้ยังเจอราคาเหมาะๆไม่ได้ก็เลยต้องเอาเป็นตั้งโชว์ไว้ก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะเพราะผมไม่มีชน Beyblade สำหรับใครที่อยากได้ Aero Pegasus นะครับเป็นของตัวเองนะครับโดยที่จะไม่ซื้อต่อจากคนอื่นในราคาที่แสนแพงนะครับก็สามารถไปกดแอป Beyblade นะครับเพื่อสุ่มซึ่งเดี๋ยวการใช้แอปพวกนี้มันทำยังไงเดี๋ยวผมจะสอนในคลิปนี้นะครับเป็นแถมแถมไปด้วยเลยแล้วกันอ่าแต่เดี๋ยวเรามาดูตัว Pegasus กันก่อนเลยดีกว่าครับโอเคมาแกะกันเลยโอ้โหสวยงามเลิศประเสริฐศรีอะไรขนาดนี้นี่นะครับก็จะมีโค้ดนะครับนี่อ่าโค้ดคงเอาไปสแกนไม่ได้นะครับเพราะว่ากว่าผมจะโพสต์คลิปนี้ผมคงสแกนโค้ดเอาคะแนนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะครับ <coughs> เขาจะให้โค้ดมานะครับปกติเวลาเราซื้อ Beyblade มาเขาจะให้โค้ดมาแบบนี้นะครับซึ่งโค้ดพวกนี้แหละครับเป็นตัวที่แจกแต้มให้เรานะครับในแอป Beyblade เพื่อที่จะเอาไปชิงรางวัลนั่นเองครับอ่าเดี๋ยวเรามาดู Aero Pegasus กันดีกว่าโอ้นี่เขาห่อซอง bubble มาให้ด้วยเนี่ยอือหือไม่ธรรมดาไม่ธรรมดากันเป็นรอยนะครับกันเป็นรอยฉีกได้น่ากลัวมากแป๊บนึงคน unbox หน้ากล้องไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่าโอเคเอามาดูกันเลยว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ โคตรสวย สิ่งแรกที่เขาให้มานะครับคือ bit นั่นเอง bit นี่คือ bit Accel นะครับจะเป็นสีพิเศษนะครับของ Aero Pegasus นะครับเป็นสีน้ำเงินตัดเขียวนะครับซึ่งตรงนี้นะครับด้านล่างเนี่ยจะเป็นพลาสติกทึบสีน้ำเงินแล้วก็ตัว body ของ bit มันเนี่ยเป็นสีเขียวใสนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่ามีกากเพชรหรือเปล่าเดี๋ยวเช็คแป๊บอ๋อไม่มีกากเพชรนะครับอ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ ต่อไปเป็น ratchet ครับ ratchet ที่จะให้มานะครับเป็น ratchet สามเจ็ดศูนย์นั่นเองครับอ่าสูงขึ้นมานิดนึงนะครับปกติ ratchet สามเนี่ยจะเป็นที่นิยมในการใช้ในการแข่งขันมากๆเพราะว่ามันมี protrusion ที่ค่อนข้างหลบเลี่ยงการโดนสัมผัสได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับซึ่งของตัวเพกาซัสนี้นะครับอ่าเขาจะให้มาเป็นสามเจ็ดศูนย์ซึ่งความสูงเจ็ดสิบเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมกันเท่าไหร่นะครับเพราะปกติเขาใช้หกสิบกันเจ็ดสิบนี่คือแทบไม่ได้ใช้เลยด้วยความที่มันสูงขึ้นนะครับมันทำให้เสี่ยงที่จะ burst ง่ายขึ้นครับซึ่งของตัว Aero Pegasus นี้นะครับเขาจะให้มาเป็นกรอบสีฟ้านะครับออกแนวคล้ายๆแบบเป็นการเหมือน paint สีเป็นลายๆนิดนึงนะครับเหมือนพวกหินอ่อนอะไรพวกนี้มั้งอ่าแล้วก็ด้านในนะครับจะเป็นสีเขียวพลาสติกใสเขียวครับซึ่งเช่นเดียวกันครับของ Aero Pegasus นะครับตัวด้านในที่เป็นพลาสติกใสจะไม่มีกากเพชรนะครับจะไม่เหมือนพวก Limited Edition แบบของพวก cobalt dragoon ดำนะครับอ่า เอาละสุดท้ายเลยที่ทุกคนรอคอยนะครับมาดู blade กันดีกว่าไอ้ยาไอ้ยา ผมละเสียวมันจะถลอกเหลือเกิน อ่านี่นะครับ blade Aero Pegasus นะครับนี่สวยงาม ซึ่งตัวนี้นะครับเขาพูดเลยนะครับว่าเป็น Metal Coat Blue Green นะครับมีสองสีใน coat เดียวนะครับซึ่งหาไม่ได้นะครับในตัวเบเบดตัวอื่นณตอนนี้นะครับที่เป็นพวก Metal Coat นะครับจะไม่ค่อยเห็นที่เอาสีสองสีมาผสมกันเท่าไหร่นะครับอ่า ซึ่งตัวทรงรูปแบบ blade ของ Aero Pegasus เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับ Cyber Pegasus นะครับซึ่งเป็นของภาค Metal Fight นั่นเองซึ่งแน่นอนว่าตัว Beyblade Pegasus เนี่ยก็ inspire มาจาก Beyblade ภาค Metal Fight อย่าง Pegasus นั่นเองครับแต่ว่านะครับในภาค Metal Fight แล้วเป็นพระเอกใช้เนาะมาภาคนี้กลายเป็นตัวร้ายใช้เฉยเลยอ่า นี่นะครับสวยๆเอาล่ะเรามาชั่งน้ำหนักกันดีกว่าครับ โอเคเรามาชั่งน้ำหนักกันเลยแล้วกันนะครับมาวางดู หนัก สามสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับเดี๋ยวผมปรับ ให้ดูเล็กน้อย นี่นะครับ สามสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับน้ำหนัก ซึ่งน้ำหนัก สามสิบแปด เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างหนักพอสมควรเลยนะครับ อยู่ในระดับ top ๆเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับสถิติของ Beyblade X ที่หนักสุดๆ น่าจะเป็นของ Impact Drake นะครับ ที่มีคนหนึ่งแกะได้ถึง สี่สิบ กรัมเลยทีเดียวนะครับ สามสิบแปด นี่ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยครับอ่าไม่แปลกใจที่เบย์ตัวนี้นะครับจะอยู่ใน Tier S นะครับ ซูมกล้องแบบ โอเคเรามาประกอบกันดีกว่าครับ ให้มันอะไรเนี่ยนะ นี่ เสียบชึบนี่ ก็นี่นะครับตัว Aero Pegasus แบบเต็มตัวนะครับนี่ โคตรสวยโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับ ซึ่งแน่นอนก็ถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเก็บแต้มในแอป Beyblade นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะสามารถนำไปสุ่มชิงโชคนะครับ ให้ได้ตัว Aero Pegasus เหมือนที่ผมทำได้แบบนี้นั่นเองนะครับ เอาล่ะไปดูกันเลย ก็ไหนๆก็ดูมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปของผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์วิดีโอนี้ แล้วก็ช่วยกด subscribe Channel ผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมได้มากเลยทีเดียวครับในการทำคลิปเหล่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมในอนาคตนะครับ เอาล่ะไปชมวิดีโอกันต่อได้เลย ต่อจากนี้จะมาสอนวิธีการนะครับ เก็บแต้มเบย์เบลดนะครับจากเบย์เบลดที่เราซื้อนะครับ เพื่อที่จะว่าจะเอาแต้มเนี่ยไปชิงโชคนะครับให้ได้พวกของรางวัลอย่าง Aero Pegasus นั่นเองนะครับ สิ่งแรกที่ทุกคนต้องมีนะครับคือแอป Beyblade X นั่นเองครับ ซึ่งแอปนี้ครับถ้าใน App Store จะมีเฉพาะในของญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องสมัคร App Store ญี่ปุ่นนะครับ ถ้าอยากรู้วิธีก็ลองไปตามหาในเน็ตเอานะครับ น่าจะมีบอกอยู่ไม่ยากไม่ยากนะครับอ่า ก็พอเราโหลดแอปเสร็จแล้วนะครับตอนที่เราเปิดแอปนะครับ เปิดใหม่ๆเนี่ย มันจะถามเราว่าเราอยู่เซิร์ฟไหน ระหว่างฮ่องกงกับญี่ปุ่น ถ้าจำไม่ผิดอาจจะมีสิงคโปร์เข้ามาด้วยแล้วก็ได้แต่ผมจำไม่ได้นะครับ ว่าตอนนี้เป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งพอมันขึ้นแล้วเนี่ย เราก็ต้องเลือกเวอร์ชันเซิร์ฟเวอร์ฮ่องกงนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมแนะนำนะครับ เหตุผลเพราะว่าล็อตเอเชียแล้วที่ออกมานะครับ รหัสมันอาจจะสแกนได้เฉพาะกับของอันเดียวกับล็อตฮ่องกงเท่านั้น ส่วนถ้าเป็นของสิงคโปร์เนี่ยผมยังไม่เคยใช้นะครับ ก็เลยไม่ได้แนะนำไปนะครับ แต่ก็ได้ข่าวมาอยู่เหมือนกันว่าใช้สแกนได้เหมือนกัน แต่ผมคิดว่าฮ่องกงเนี่ยน่าจะดีที่สุดแล้วครับ เพราะว่าเพจที่ผมแนะนำอย่างมากในการฝากหิ้วนะครับ ก็คือเพจกระทรวงเบเบด Ministry of Beyblade X นะครับ ซึ่งเพจนี้นะครับเขาจะรับฝากหิ้วเบเบดรางวัลจากฮ่องกงมาไทยนะครับซะส่วนใหญ่นะครับ ผมจึงแนะนำให้ใช้เซิร์ฟฮ่องกงในการจับรางวัลครับ โอเคครับ ก็หลังจากเข้าแอปมาแล้วนะครับ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าอ่า นี่ครับ พอเราจัด setting ตั้งค่าอะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ย โอ้โห เห็นเป็นหน้าชัดเจน นี่นะครับ แล้วก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าหลักตรงนี้ แต้มที่เราเก็บได้เนี่ยจะถูกสะสมอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยครับผมมี หกหมื่น กว่าแต้มผมแทบไม่ได้กดเลยนะครับอ่าผมกดรอบแรกแล้วผมได้เลยพูดง่ายๆผมก็เลยไม่กดอีกเลยนะครับ ก็เรามาดูวิธีสะสมแต้มกันดีกว่า สมมติว่าเราซื้อ Beyblade มานะครับ ซึ่งอันนี้ผมได้มาเป็นรหัสของ Aero Pegasus นะครับ วิธีเก็บแต้มนะครับ คือเราจะเห็น คิว อาร์ code เนี่ยอยู่ในกล่อง Beyblade ของเรา แต่ว่าถ้าเป็น Beyblade แบบที่เขาการันตีว่าได้ตัวไหนเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ตรงปลีกกล่องนะครับ ซึ่งไอตัว คิว อาร์ code ตรงนี้ครับ เราสแกนเพื่อเอาแต้มได้ครับ อ่าเรามาดูกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ กดที่ปุ่มนี้ครับ เป็นปุ่มเข้ากล้องสแกนนะครับ นี่เราก็กดตรงนี้ หน้าหล่อมาก
หน้าหล่อมาก
อ่า นี่นะครับ คราวนี้เราก็สแกนโค้ดของเรานะครับ เอาโค้ดไปไว้ในทรงสี่เหลี่ยมนะครับ อย่างนี้ อ่า จับแล้ว โอเค นี่นะครับ พอจับแล้วแบบนี้นะครับ นี่ มันก็จะบันทึกนะครับ Beyblade ที่เราซื้อมานะครับ ส่วนอันนี้ของผมเป็น Aero Pegasus เลยนะครับ อ่า นี่นะครับ ได้มาหมดนี่เลย มันก็จะบันทึกว่าเรามีชิ้นส่วนไหนบ้างนะครับ พร้อมกับให้แต้มเราด้วยครับ นี่ผมก็กดตรงนี้ นี่นะครับ โอเค นี่นะครับ เราก็จะได้แต้มมานะครับ ของผมได้แค่ point หนึ่งร้อยเดียวนะครับ เพราะว่า อ่า เป็นเบรางวัลนะครับ ปกติถ้าเป็น Beyblade ตัวอื่นจะให้แต้มเยอะกว่านี้นะครับ เป็นพันกว่าพันกว่า point นะครับ อ่า โอเคครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการชิงโชคสุ่ม Beyblade กันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ ขั้นแรกนะครับ เรากดที่ปุ่มนี้ครับ Beyblade ใหม่ๆตรงนี้ อ่า มันจะเข้ามาในนี้เขาเขียนว่า Rare Bey Get Battle นะครับ ซึ่งเป็น broken English มากๆ แต่ก็ตามธรรมดาของญี่ปุ่นนะครับ อ่า ก็นี่นะครับ แต่ละครั้งที่เรากดสุ่มชิงโชคเราจะเสีย point ไป หนึ่งพัน นะครับ อ่า ก็เดี๋ยวกดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ถ้านี่นะครับทำตามนี้ ถ้าสมมติว่าเรากดเนี่ยแล้วเราได้ Aero Pegasus ก็เตรียมเฮกันได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวขั้นแรกเรากดแท็บก่อนครับ ตามที่เขาบอกนี่นะครับ มันก็จะเป็นระบบส่งชิงโชคแบบนี้ให้เราลุ้นเล่นนะครับ แล้วก็ดูภาพตามนะครับ เดี๋ยวมันจะมีให้เราแตะรัวๆนะครับ ตอนที่เราแตะรัวๆก็รีบแตะเลยแล้วกันครับ อ้าวแบสซะแล้ว โอ้ยยังไม่ทันแตะเลย อ่านี่ครับแตะรัวๆครับแตะรัวๆครับ เพิ่มพลังครับเอ้ย นี่นะครับ เพิ่มพลังเบเรานะครับ นี่ นี่ Extreme Dash ใจไม่ดีเลย อุ้ย แตก อ๋อไม่แตกเลย โอเค ถ้าถ้ากระจกมันแตกเนี่ยแปลว่าเราได้เพกาซัสแน่นอนครับพูดง่ายๆนี่ครับเราก็จะได้เป็นของรางวัลอย่างนี้มานะครับ งวดนี้ผมได้เป็น คูปองโง่ๆนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับวิธีชิงโชคนะครับ นี่ประมาณนี้เลยครับ อ่า แล้วก็จะเสียแต้มไปหนึ่งพัน แล้วก็ได้ของรางวัลที่เราชิงโชคได้มานะครับ ซึ่งแน่นอนครับได้เพกาซัสมันไม่ง่ายมากครับ ก็ต้องค่อยๆใจเย็นๆนะครับ เก็บ point กันต่อไปนะครับ แล้วก็หวังพึ่งโชคนะครับ ให้เรากดได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ อ่า แต่ว่าใครที่ไม่อยากมานั่งเสี่ยงโชคอะไรแบบนี้นะครับ ก็หาคนขายในออนไลน์นะครับ ที่เขามีอยู่แล้วครับ ก็เสร็จสรรพไปเลยนะครับ ราคาตอนนี้นะครับ ณ ตอนที่วิดีโอกำลังถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับ ราคาอยู่ประมาณ สี่พัน กว่า ห้าพัน นะครับ ก็ไปซื้อตรงนั้นแทนนะครับ ใช้เงินจบปัญหาเนาะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ นี่แหละครับ ตามแอปนี้เลยครับ แล้วเราก็นั่งหวังกันต่อไปครับ มันก็มีสิทธิ์ได้ครับ ซึ่งผมก็ได้มารอบหนึ่งแล้วอะก็นั่นแหละครับ งั้นต่อจากนี้นะครับ จะเป็นการ flex Aero Pegasus ของผมแล้วนะครับ ผมจะทำการ flex Aero Pegasus นะครับ ด้วยความที่ว่าผมเอามันมาเล่นไม่ได้นะ ผมกลัวมันเป็นรอย ผมก็จะ flex มันต่อหน้าทุกคนแทนนะครับ พร้อมกันหรือยังครับทุกคน ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ ไปดูกันเลย
This far, I didn't think I'll shine this bright as a star. So I think someone like me would survive, or even able to stop the path of my own life. Stood tall, above them all, my destiny. From the claws of a gorgon, I have gained my freedom. Break the chain, escape from your dream. I'll go astray. Mama, mama, Pegasus. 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 Mama, mama, Pegasus.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ episode พิเศษในการรีวิว Aero Pegasus นะครับ ก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้กับช่อง Sakuya Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็น episode พิเศษเนี่ย ผมพยายามใส่อะไรใหม่ๆลงไปอย่างเช่นการ flex Beyblade นะครับ ถ้าผู้ชมอยากเห็นอะไรแบบนี้อีกนะครับ ก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ หรือว่าถ้าไม่อยากเห็นแล้วว่ามัน cringe มากก็เมนต์มาบอกกันได้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ Peace อือ
เรื่องฉันคงเปลี่ยนตัวเองเป็นอีกคนที่ไม่เคยเป็นแต่ที่ฉันอยากจะเป็น มันไม่ใช่แบบนี้เป็นแค่ผีเสื้อที่ปีกหักโดนหลอกใช้เพราะว่ารักไม่อาจเห็นความจริงจนตอนสุดท้ายที่ถูกโยนทิ้งแค่ผีเสื้อติดราคาถูกกระทำร้ายให้ถูกซ้ำเติม